ทะคือแม่แผ่นดิน รินความรักตระหนักใน คือล่านภาลัย คือทานใสพระทัยถวิล เพื่อมวลผสกสุข นิรทุกข์ทั่วแดนดิน พระเมตตาหลั่งริน มิสุดสิ้นจินตนา สุภฤกษ์เบิกมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ขอพระสยามเทวา แลไตรรัตน์พิพัฒน์พร จงเจริญเกษมสุข นิรทุกข์นิรันดร จตุพิธพรบวร คู่ภูธรจีรังเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายวรเชษฐ์ อนันตรังสี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรัง พร้อมด้วยคณะข้าราชการและเจ้าหน้าที่